สวัสดีครับ คลิปนี้ BAR ANGEL ขอนำเสนอ Classic Cocktail ที่มีชื่อว่า GIN BASIL Smash ครับ GIN BASIL Smash ครับ มีส่วนผสมเป็นจินครับ ผมใช้เป็น Hendrick's Gin ต่อมา Fresh Lemon Juice ครับ Simple Syrup ครับ ใบโหระพาครับ basil เสิร์ฟในแก้ว Rock ครับ อุปกรณ์ที่ใช้จะมี muddler ครับ แล้วก็ bottle shaker ด้วย ใช้ 2 เทคนิคครับ muddle แล้วก็เขย่าครับ ก่อนอื่นนำ mixing glass หงายขึ้นมาครับ ใส่ใบโหระพาครับประมาณ 10 ใบลงไป จากนั้นใช้ muddler ครับบดครับ muddle ใบโหระพาเค้นเอากลิ่นหอมของใบโหระพาก่อนนะครับ จากนั้นรินส่วนผสมถัดมาครับเป็น Hendrick's Gin ครับใช้ 60 ml ครับ หรือว่า 2 ออนซ์ครับ ส่วนผสมถัดมาครับเป็น Fresh Lemon Juice ครับใช้แค่ 15 ml ครับหรือว่าครึ่งออนซ์ ส่วนผสมถัดมาครับเป็น Simple Syrup ครับใช้แค่ 15 ml เช่นกันครับหรือว่าครึ่งออนซ์ครับ ส่วนผสมครบแล้วครับใช้ช้อนบาร์ชิม balance ของส่วนผสมก่อนใส่น้ำแข็งครับ เติมน้ำแข็งครับลงไปใน mixing glass ให้เต็มครับ จากนั้นประกบ bottle shaker ครับ เพื่อทำการเขย่าครับ เรียบร้อยครับ เปิด bottle shaker ออกมา ใช้ช้อนบาร์ชิมส่วนผสมอีกครั้งหนึ่งครับ เอาน้ำแข็งครับ Big Ice Cube ใส่ในแก้ว Rock ครับ จากนั้นทำการ double strain ครับรินค็อกเทลลงสู่แก้ว สีเขียวสวยเลยครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นตกแต่งครับผมใช้เป็น lime dehydrate ครับวางบนน้ำแข็ง จากนั้นยอดโหระพาประมาณ 2 ยอดครับ รวบใบครับ แล้วก็ปักลงไปในแก้วเลยครับ ลึกๆนะฮะ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ Classic Cocktail ที่มีชื่อว่า GIN BASIL Smash ครับ พร้อมเสิร์ฟครับ Enjoy ครับ